ท่านติดภารกิจที่มีกรมมาประเมินของกรม สาธารณภัยของเทศบาลนครขอนแก่นท่านนายกมอบหมายผมเป็นตัวแทนท่าน วันนี้จากที่ท่านประธานได้กล่าว ก็เห็นว่ากิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนเนี่ยได้จัดเป็นประจำทุกปี ผมได้เห็นนะครับว่าโรงเรียนเทศบาลวัดกลางเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนได้มีความเป็นเลิศในเรื่องของวิชาการ ในความเป็นเลิศของเรื่องของเทคโนโลยี ท่านจะเห็นนะครับเทคโนโลยีที่ท่านไปแข่งขันมาเนี่ยท่านได้เป็นตัวแทนระดับประเทศผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราต้องได้ไปแข่งขันระดับอาเซียน ในปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นตัวแทนแล้วครับ แต่วันนี้ผมได้เล็งเห็นแล้วว่าโรงเรียนได้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในเรื่องของการบริหารการจัดการ ท่านผอท่านคณะครู คณะอาจารย์ได้มีการบริหารจัดการกีฬาสี โดยที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการคิด พูดทำ เห็นผลจากการทำงานในวันนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกชื่นชมครับ ชื่นชมท่านจริงๆว่าท่านมีวิสัยทัศน์จริงๆขอเสียงตบมือให้คณะจัดงานหน่อยครับ นะครับเด็กได้มีการเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะฮะ ท่านได้เห็นนะฮะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับท่านจะเห็นเลยว่าภาคภูมิใจครับถ้าท่านส่งเด็กท่านมาเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง ได้เรียนรู้ทุกอย่างครับในการดำรงชีวิตในการทำงานในกระบวนการในการวางแผนในการคิดพูดทำทุกกระบวนการ พิธีกรก็ยังเป็นนักเรียนเราฮะ การจัดทำเครื่องเสียงการเตรียมงานการผมคิดว่างานเนี่ยไม่ได้ง่ายครับการในตลอดระยะว่าการเตรียมงานนี่ค่อนข้างที่ลำบากเห็นจากสแตนนะครับตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมรู้สึกที่อยากจะรอนะครับกีฬาสีเนี่ยจะมาวันไหน อยากจะมีการคิดพูดทำกระบวนการเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นการ